ปกติแล้วเราฟังเพลงใครอะถ้าแบบศิลปินที่ชื่นชอบมีใครบ้างอะ
หนูฟังแต่แบ็คพิงค์ฟังแต่แบ็คพิงค์
สมมติว่าเราร้องเป็น Hit you with that ตูดตูดตูตูตู สวัสดีครับผมโตศักดิ์สิทธิ์นะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับวันนี้เป็นวันที่ผมดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากเพราะว่าวันนี้ถือว่าเป็น by request ของผมล้วนๆเลยคือผมเจอน้องคนหนึ่งใน YouTube ครับผมได้นั่งฟังเพลงกดฟังเพลงอยู่แล้วก็ดูวิวว่าตอนแรกนึกว่าดูผิดเพราะตัวเลขมันเยอะมากเลยมันตอนแรกนึกว่า 18ไปดูว่าเฮ้ยมัน180 ล้านนี่หว่าอะไรก็กดเข้าไปฟังแล้วก็ดูรู้สึกชื่นชมมากเพราะว่าเพลงแต่งดีน้องก็ร้องดี MV ก็ดีคือโดนมากๆเลยบอกทีมงานว่ากรุณาช่วยไปตามหาน้องคนนี้แล้วก็พามาเจอผมหน่อยได้ไหมเพราะผมอยากเจอครับผมวันนี้นะครับเราเลยมีแขกรับเชิญพิเศษเป็นนักร้อง Diva หญิงลูกทุ่งอินดี้เป็นรุ่นใหม่ที่กำลังมาแรงที่สุดใน YouTube ณขณะนี้นะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องเนย ภัสวรรณครับ
จึงเขียนใบลาพร้อมน้ำตาที่มันรินไหล
ค่ะสวัสดีค่ะน้องเนยภัสวรรณเจ้าของผลงานเพลงฝากใบลาค่ะ
เนยนี่พี่โตเองนะครับจะถามว่าเน
ค่ะ
ย รู้จักพี่ไหมฮะ
หนูไม่รู้จักหนูไม่รู้จัก
<laughs>
หนูไม่รู้จัก แต่พอมาเห็นหน้าหนูก็รู้จักค่ะ
เหรอ อ๋อครับผมบอกน้องเนยก่อนเลยว่าพี่ดีใจมากที่ได้เจอเพราะว่านาทีแรกที่คือพี่ฟังเพลงนี้ไปแล้วพี่ก็ขนลุกไปเพราะพี่รู้สึกว่าโอ้โห มันโดนมากอะไรเงี้ยแล้วมันเจ๋งมากแล้วก็ตกใจมากที่เฮ้ยทำไมเด็กคนนี้เขายังเด็กอยู่เลยอะไรเงี้ยอายุเท่าไหร่แล้วครับปีนี้
อายุ15แล้วค่ะปีนี้
15 ปีนี้เริ่มต้นร้องเพลงมาตั้งแต่กี่ขวบ
ร้องเพลงมาตั้งแต่7-8 ขวบป.1 ป.2เลยค่ะ
คือตอนเริ่มร้องเพลงเนี่ยเราเริ่มมาจากอะไรจากลูกทุ่งหรือว่าอะไรจากใครสอนหรือว่ายังไงร้องเอง
คุณครูที่โรงเรียนสอนค่ะคุณครูที่โรงเรียนสนับสนุนเพราะว่ารู้ว่าเราชอบร้องเพลงแล้วก็รู้ว่าเราร้องเพลงค่อนข้างที่จะดีอยู่ค่ะ
ครับ ปกติแล้วเราฟังเพลงใครอะถ้าแบบปกติที่เราชื่นชอบศิลปินที่ชื่นชอบมีใครบ้างอะ
พี่ต่าย
แต่อรไทย
ต่ายอรทัยค่ะแล้วก็พี่ตั๊กแตนชลดา
อ๋อเป็นสายนี้แล้วเพลงแบบเพลงไทยสากลเพลงป๊อปอะไรทั่วไปฟังไหมแบบพี่ไม่กล้ายกตัวอย่างพี่ละ ยกตัวอย่างแบบอย่างวัยหนูแบบรู้จัก BNK ไหม BNK
รู้จักค่ะแต่ไม่ค่อยได้ฟังเท่าไหร่หนูฟังแต่แบ็คพิงค์ฟังแต่แบ็คพิงค์ สามไม่ได้
ร้องทำนองเขาเป็นลูกทุ่งไหมพี่อยากรู้มันจะเป็นยังไง Hit you with that ตึ๊ดตึ๊ด Hit you with that ตึ๊ดตึ๊ด
Hit you with that
ตุ๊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 
Hit you with that.
ตุ๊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 
มันไม่ได้
ไม่ได้เหรอแล้วเราสมมติว่าพี่ลองอ่ะพี่ลองแบบโง่ๆนะพี่ไม่รู้ว่าลูกทุ่งร้องไงสมมติว่าเราร้องเป็น Hit you with that ตึ๊ดตึ๊ดตุ๊ตุ๊ตุ๊ ได้ป่ะได้ป่ะอื้นให้พี่ฟังหน่อย
Hit you with that
แล้วก็ตืดตืดตืดอะไรเงี้ยแล้วก็อืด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 แบบอืดอืดอืดแบบลูกทุ่งอ่ะ
ไม่ได้หนูร้องไม่ได้ หนูไม่เคยร้อง
ใช่ไงนะไม่อยากดูอยู่ว่าเวลาร้องลูกทุ่งมันจะมีเอกลักษณ์เฉพาะมันมากคือไม่ใช่ว่าทุกคนจะร้องลูกทุ่งได้คือลูกทุ่งมันจะมีทั้ง inner ทั้งโน้ตการเอื้อนทั้งอะไรต่างๆมันจะมีภาษาของหนูเองไง เอาไม่เป็นไรเอางี้ก่อนพี่ว่าหลายๆคนที่ดูอยู่อาจจะแบบยังนึกไม่ออกว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงเราพูดถึงอะไรกันอยู่อะไรเงี้ย ขอ sample แบบฝากใบลาท่อนฮุกให้เขาฟังไหมว่าร้องยังไงอ่ะสดๆเลย
จึงเขียนใบลาพร้อมน้ำตาที่มันรินไหล เราฝากเพื่อนไป ให้คุณครูว่าหนูขอ ลา
เพลงฝากใบลาที่ร้องไปเมื่อกี้ครับตอนนี้วิวเท่าไหร่ละ
รวมทั้งหมดทั้งสองเวอร์ชันก็จะเป็น185ล้านวิวแล้วค่ะ
185 ล้านวิว ร้อย พี่ไม่เคยมีเพลงเกิน100 ล้านวิวเลยคือเอาจริงๆพี่ได้10-20 ล้านวิวพี่ก็ดีใจมากแล้วนะตึ๊ดตึ๊ดตุ๊ตุ๊ตุ๊ตึ๊ดตึ๊ดตุ๊ตุ๊ตุ๊ปล่อยมานานเท่าไหร่ครับ
ประมาณ
5
5-6 เดือนแล้วค่ะ
โอ้โหแล้วอย่างนี้ชีวิตเราเปลี่ยนไหมแบบไปโรงเรียนเพื่อนรู้จักเพื่อนน้องได้คุณครูอะไรมีคนแบบ พี่นายขอถ่ายรูปหน่อยค่ะอะไรมีไหม
มีค่ะก็ดีใจว่ามีคนรู้จักเด็กตัวดำๆอย่างเราด้วย
เห็นแบบตอนถ่ายวีนี้ต้องมีไปร้องอยู่กลางทุ่งนาฝนตกร้องไห้อะไรเงี้ยแล้ว หนูอายุ14อ่ะอยากรู้ว่าเวลาการที่เราร้องเพลงอะไรที่มันแบบเจ็บที่มันอะไรเงี้ยมันจะต้องดึง inner ออกมาแล้วเราดึงหรือว่าเราร้องไปเฉยๆเราคิดถึงอะไรเวลาเราร้องเพลง
คิดถึงเพื่อนเวลาอกหักแล้วมาร้องไห้ให้เราฟังแล้ว เราก็เข้าใจความรู้สึกแล้วก็
จริงอะ
เราก็โดนเหมือนกันครั้งหนึ่งเราก็เลยร้อง
สรุปแล้วเคยโดนเองครั้งหนึ่ง
เคยโดนแต่ว่าไม่โดนหนักขนาดว่าร้องไห้ฟูมฟายน้ำตาตาบวมไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ
ผู้ชายไม่ดีครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> พี่ถามเฉยๆพี่ถามเฉยๆไม่มีอะไรเราเล่นแล้วตอนนี้เนยก็ปล่อยเพลงซิงเกิลใหม่แล้วใช่ไหมครับชื่อเพลงว่า
ใช่ค่ะบทเรียนราคาถูกค่ะ
ราคาอะไรนะฮะ
ราคาถูกค่ะ
แปลว่าอะไรครับ
ถูกแปลว่าถูกค่ะ
อ๋อบทเรียนราคาถูกนั่นเองพี่เห็นตอนที่ร้องฮุกมันจะบอกว่าบทเรียนราคาถึก
ค่ะ
สอนคน ปึก
คนปึก
ปึกแปลว่าอะไรครับ
ปึกแปลว่าโง่ค่ะ
อ๋อปึกเป็นคำว่าแบบว่าโง่อย่างเงี้ยเหรอ
ค่ะ
คือว่าพูดว่าเนี่ยโง่เราเรียกว่าปึกอะไรอีปึกอย่างเงี้ยเหรอหรือว่า
บักปึกอีปึกบักปึกอีปึก
อ๋อมันต้องมี inner อ่ะถ้าเกิดเราพูดแบบเรียกเพื่อนว่าโง่
บักปึกบักปึกเออว่านี่
อ๋อ บักปึกต้องสั้นๆต้องแบบมีอีเอียดนิดนึงบักปึก
น่ะ
เหรอบักปึกบักปึก ไม่ได้อะสุภาพไปหน่อยบักพึกบักพึกแล้วเราจะได้ดู MV กันเมื่อไหร่อะ
ก็อีกไม่นานนี้แล้วค่ะ ก็จะถ่าย MV แล้วก็น่าจะปล่อยลงช่องพอดีม่วนเหมือนเดิมค่ะ
อ๋อครับผมว่าตอนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทปนี้ on air แล้วคงจะได้ดูกันแหละยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับชื่อเพลงว่าบทเรียนราคาถึก
ค่ะ ตามด้วย ถือค่ะ
อีปึก อีปึกบทเรียนราคาถูกเอ้ยราคาบทเรียนราคาถึก
<laughs> ราคา ถือค่ะ
เป็นบทเรียนราคาถึกสอนใจคนฝึกให้มันจืดจำว่าไอ้นั่นแค่มาหักคำคำแล้ว
ไหนๆวันนี้น้องเนยก็มาแล้วนะครับเราต้องไปลองเล่นดนตรีด้วยกันหน่อยแล้วเดี๋ยว พี่อยากให้เนยลองสอนพี่สั้นๆว่าถ้าเกิดเราร้องลูกทุ่งแล้วเป็นยังไงด้วย
ค่ะ
เพราะพี่ก็ไม่เคยร้องลูกทุ่งเหมือนกันวันนี้จะไม่เหมือนเดิมจะเป็นเวอร์ชั่นพิเศษนิดนึงนะ
ค่ะ
เวอร์ชันแบบอีปึกอย่างพี่
<laughs> อีฝึกอีฝึก
เนยครับ
ค่ะ
ปกติเวลาร้องเพลงลูกทุ่งเนี่ยมันต้องมีแบบเทคนิคเขาเรียกว่ามีลูกคอมีลูกเอื้อนอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
ใช่
พี่ขอฟังฮุกเพลงฝากใบลาอีกทีได้ไหมสมมติว่าถ้าเกิดสอนให้พี่ร้องมันต้องเอื้อนยังไงเนี่ยจึงเขียนใบลา
ค่ะ
พร้อมน้ำตาที่มันรินไหลไหนลองร้องประโยคนี้ครับ
จึงเขียนใบ ลาพร้อมน้ำตาที่มันรินไหล ประมาณนี้ค่ะ
จึงหน้าสั่นเลยอะถ้าสมมติถ้าพี่มาเป็นทำถ้าพี่มาร้อง จึงเขียนใบลา เพราะน้ำตาที่มัน รินไหล ใช่แล้วฝากเพื่อนไป ให้คุณครูว่าแต่ถ้าพี่ต้องร้องหนูไม่ได้พี่ต้องร้องว่าอะไร
อายค่ะ
แล้วฝากเพื่อนไป
อาย
ให้คุณครูว่าอ้ายขอลา อ๋อ เหมือนก็ <laughs> พอได้ไหม
ขอเมื่อกี้นี้พอได้
อ๋อพอได้แต่ที่เหลือไม่ได้เรื่องเลยแต่ที่เหลือไม่ได้เรื่องเลยแล้วที่เหลือไม่ได้เลยแต่มือนี้ขอ
ขอลา
ลา เช็ด
เช็ดน้ำตาใจ
เช็ดเช็ดน้ำตา เมื่อกี้เขาน้องเขาร้องเป็นตาเป็นอะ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 ใจอะไรฮะขอแต่มือนี้อีกทีนึง
แต่มือนี้ขอลาเช็ดน้ำตา ใจ
ตาอาอาอาใจฮะก็เป็นตาอาอาใจแต่มือนี้ขอลาเช็ดเช็ดน้ำตา เช็ดน้ำตา ใจอะไรเงี้ยอ๋อพี่รู้สึกเป็นไอ้ปึกไอ้ปึกมากเลย ไอ้ปึกมากเลยแล้วนี้นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มี Special Show เพลงพิเศษสำหรับทุกคนนะครับเป็นเนยภัสวรรณ featuring โตศักดิ์สิทธิ์นะครับ เพลงฝากใบลาและเพลงบทเรียนราคาถึกครับ จึงเขียนใบลาพร้อมน้ำตาที่มัน ลินไหล แล้วฝากเพื่อนไป ให้คุณครูว่าอ้ายขอลา
เป็นบทเรียนราคาถึกสอนใจคนปึกให้มันจือจำ ว่าอ้ายนั้นแค่มาฮักคำคำแล้วอ้ายก็ไป
วันนี้นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องขอขอบคุณน้องเนยภัสวรรณนะครับที่มาเป็นแขกรับเชิญในวันนี้นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับเนยครับผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยแล้วก็เป็นรวมถึงแฟนรายการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยคงแบบติดใจแล้วก็ชื่นชมน้องเนยและตอนนี้ต้องติดตามไปฟังซิงเกิลนะครับตอนนี้มีซิงเกิลใหม่ที่ออกแล้วชื่อเพลงว่า
ค่ะ บทเรียนราคาถูกค่ะ
เข้าไปดูยังไงครับเข้าไปดูที่
เข้าไปอยู่ที่ช่อง YouTube พอดีม่วนค่ะ
ครับผมแล้วก็ในเมื่อน้องเนยมาทำให้ทุกคนติดใจนะครับก่อนที่น้องเนยกลับบ้านวันนี้เพื่อเป็นสิ่งที่ระลึกสำหรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับต้องให้น้องเนย เซ็น ฝากใบลาให้กับแฟนๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์หน่อยว่าวันนี้ได้มา
ฝากเวลา
featuring กับพี่โตแล้วนะครับให้เนยเซ็นก่อนฮะ อุ้ย อุ้ยโทษมุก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 แล้วก็วันนี้ที่ไม่ได้ไปเรียนฝากใบเรียนที่โรงเรียนฝากบอกคุณครูนะครับว่าขอบคุณว่าวันนี้มาถ่ายงานกับพี่โตนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวคุณครูจะได้ถามว่าพี่โตคือใคร
ตัวหนังสือหนูไม่ได้เรื่องเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเป็นนักร้องเราเป็นนักร้องไม่เป็นไรโอเคอยู่โอเคอยู่โอเควันนี้คงมีความสุขกันเต็มอิ่มแล้วนะครับถ้ามีโอกาสถ้าออกซิงเกิลใหม่ส่งมาให้พี่ฟังอีกนะ
ค่ะ
ซิงเกิลใหม่ต้องแบบร้องเพลงกลางนากลางทุ่งแล้วแบบมีฝนตกถืออะไรอย่างนี้นะพี่ชอบโดนมากอะไรเงี้ย
ค่ะ
ครับแล้วก็ฝากบอกให้กับทีมงานด้วยขอให้แบบตั้งใจทำงานต่อไปคือชื่นชอบทางนี้ชื่นชอบมากๆนะครับ
ค่ะ
มีโอกาสมาร้องเพลงด้วยกันอีก
เดี๋ยวจะมาหานะคะเรื่อยๆค่ะ
นี่โอ้โหเริ่มขี้อ้อนแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้ <laughs> ครับก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับหวังว่าจะมีความสุขมากๆกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวันนี้นะครับผมกับน้องเนยลาไปก่อนครับท่านี้ครับเนย บอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊าย <laughs> บาย